ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพามาดูต้นผักกาดหอมสีแดงนะคะ นี่นะคะ ปลูกในถุงดำค่ะเพื่อนๆ ปลูกในถุงดำแล้วก็ อันนี้เขาเพิ่งเริ่มจะโตนะคะเพื่อนๆ ตอนแรกก็ยังต้นเล็กอยู่ พอเขาได้น้ำค้างก็ต้นเขาก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่โตหน่อยนะคะ นี่ อันนี้นะคะ ต้นใหญ่มาก เดี๋ยวตอนเย็นจะเก็บเอาไปต้มจืดนะคะ ทำสลัดกินก็อร่อยนะคะ กรอบมาก นี่นะคะ ปลูกในถุงดำนะคะ ตรงนี้ก็มีนะคะ อันนี้ถุงไซส์จะเล็กหน่อยหนึ่ง เบอร์จะเล็กหน่อย ถ้าถุงไซส์ใหญ่ต้นก็จะใหญ่อะค่ะ นี่นะคะ อ๋อ อันนี้ไซส์เล็กหมดเลยนะคะเพื่อนๆ แต่เขางามมากเลยนะคะ นี่นะคะแล้วก็มีกรีนโอ๊กอยู่ถุงหนึ่งนะคะ อยู่ในถุงดำ นี่นะคะ นี่ก็เอาไปทำต้มจืด ทำสลัดกินได้ค่ะ แล้วก็มีตรงนี้ปลูกไว้หน่อยหนึ่ง นี่นะคะ อันนี้ยังไม่ค่อยใหญ่ อันนี้ปลูกที่หลังค่ะ นี่นะคะ มีหญ้าขึ้นเราก็ถอนหญ้าออกเลยนะคะ ปลูกในถุงดำก็ได้รับประทานค่ะ ได้เอาไปทำกับข้าว ได้ความสวยงามด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ